สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natasha Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาววันพุธในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ การทำนายเป็นภาพลักษณ์โดยรวม อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมาก ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราก็มาดูภาพไพ่กันเลย ไพ่ใบแรกของคุณได้ 10 ไม้เท้านะคะ Justice กงล้อ The Lovers 10 ถ้วย ไพ่พระ 10 ดาบ The Fool Temperance แล้วก็ Judgment นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะในหลายคนความรักของคุณชาววันพุธนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนคุยๆหรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนโสดช่วงนี้ เหมือนกับว่าอาจจะมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆนะ ลักษณะเหมือนกับว่าปัญหาของคุณนั้น ยังไม่สามารถสะสางให้เสร็จสิ้นได้นะคะ เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้ พยายามเก็บกวาดใบไม้ที่หล่นนะคะ แต่ยิ่งเก็บกวาดเท่าไหร่ใบไม้ก็ยิ่งหล่นนะ แสดงว่าจะต้องมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ค่อนข้างเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจอยู่นะ แต่อันเนี้ยเรามาดูซิอุปสรรคปัญหาของคุณ เป็นเพราะอะไร มองว่าในหลายคนช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องกฎหมายเอกสารสัญญา หรือไม่ก็เกี่ยวกับ การกู้หนี้ยืมสินนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาการที่ต้องตกลงปรงใจนะคะ หรือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเกิดขึ้น เพราะว่าไพ่ใบนี้ บางคนอาจจะมีหนี้สินร่วมกันที่ต้องชดใช้ หรือว่าเกี่ยวกับการส่งเสียเลี้ยงดูบุตรนะคะ การรับรองบุตรนะ ค่อนข้างมีปัญหาอยู่นะคะ เหมือนกับว่าคุณต้องการความเป็นธรรม ต้องการความยุติธรรมจากคนรักนะ แต่มองว่ายังไงคุณก็ได้ความเป็นธรรมจากคนรักอย่างแน่นอนนะคะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาแยกทางกัน ต้องการหย่าร้าง หรือว่ากำลังรอคอยความชัดเจนบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ แต่นี่มาดูซิว่าความคิดของคุณเป็นเช่นไร ความคิดของคุณนั้นเหมือนกับว่าคุณปล่อยไปตามโชคชะตานะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้เกิดนะ เพราะว่าเป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ คุณทำใจได้แล้วนะคะ หรือบางคนถ้ายังรักและรอคอยคนรักอยู่ เหมือนกับว่าคุณก็อยากให้เขากลับมานะ แต่นี้มาดูซิ สิ่งที่ผ่านมาหรือว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง อดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเหมือนกับว่า มีทางเลือกเข้ามานะคะ ถ้าไม่คุณก็คนรัก เหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจิตใจโลเลไม่แน่นอนนะคะ มีรักทางเลือกเข้ามา ค่อนข้างเจ้าชู้นะไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะมีมือที่3เข้ามาก็ได้ ก็เลยกลายเป็นปัญหามีความขัดแย้งระหว่างคุณและก็คนรักนะคะ ที่ยังไม่สามารถตกลงกันได้นะคะ แล้วก็ยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงนี้ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการให้ความรักนั้นกลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกนะคะ มีความเข้าใจมีความอบอุ่นนะคะ มองตากันหวานเยิ้ม อยากจะให้ความรักนั้นกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ มาเริ่มต้นกันใหม่ หรือว่ามีความเข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณต้องการ ส่วนด้านอนาคตมองว่าให้คุณทำใจนะคะ ให้คุณทำใจปล่อยวางยอมรับกับปัญหาที่เกิดขึ้นให้ได้นะคะ หรือไม่ก็เข้าวัดเข้าวานะ เพราะว่าบางคนอาจจะปรงได้แล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ เหมือนกับว่าคุณน่ะ มีสติมากขึ้นนะ แล้วก็เหมือนกับว่าหาทางออกได้ โดยการเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ บางคนอาจจะใช้ธรรมะเข้าข่มก็ได้นะคะ ไม่อยากยึดติดยึดมั่นถือมั่นเกี่ยวกับความรักมากเกินไป เพราะว่าทำให้ใจของคุณทุกข์ เมื่อคุณปล่อยวางได้ใจของคุณก็เป็นสุขนะคะ นี่คืออนาคตของคุณ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวการหักหลังถูกทรยศ หรือไพ่ใบนี้คุณมีความเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ผ่านมานะคะ เสียใจเสียดายเวลานะคะ แล้วก็ปัญหายังไม่สามารถแก้ไขได้หรือไม่ก็ยังไม่สามารถตกลงเคลียร์กันได้นะคะ ยังมีปัญหาอะไรคลากระซังยืดเยื้อกัน ยังไม่สามารถเคลียร์กันได้ในขณะนี้นะคะ คุณกลัวความเสียใจที่จะเกิดขึ้นนะ แต่คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะคะ ถ้าคุณคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาเองนะคะ เหมือนกับว่าคุณมีแสงสว่างที่ดีรออยู่นะ ส่วนการวางแผนในอนาคตของคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณกำลังตัดสินใจที่จะเลือกนะ คุณมี4ทางเลือกเข้ามานะคะ แต่คุณยังตัดสินใจไม่ได้ เหมือนกับว่าคุณมีทางเลือกนะ แต่คุณไม่เลือกเองนะคะ คุณเลือกที่จะย่ำอยู่กับที่มากกว่า คุณยังห่วงหน้าพะวงหลังนะ ใจคุณยังรักแล้วก็คิดถึงคนรักเก่าอยู่ก็ได้นะคะ หรือว่าคุณยังอะไรอาวรณ์เขาคนนั้นอยู่นะ ทั้งๆคุณมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ มีทางเลือกเข้ามา ทางเลือกที่1 รักคนที่เขารักเราดีกว่า ทางเลือกที่2 เลือกที่จะ move on ก้าวต่อไป ทางเลือกที่3 ทางเลือกที่3ก็คือ รักตัวเองนะคะ รักตัวเองอยู่กับตัวเองนะคะ ต้องอยู่ให้ได้ถ้าไม่มีเขา แล้วก็ทางเลือกที่ 4 รอคนที่คุณคิดว่าใช่ และก็ถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ แต่ไพ่ใบนี้มองว่าคุณน่ะ ยังรักคนเดิมๆอยู่นะ ยังไม่สามารถตัดใจจากเขาได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าคุณยังไม่สามารถเลือกได้นะคะ ตัดสินใจยังไม่ถูกทาง ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าความรักจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ และสิ่งที่ได้รับเหมือนกับว่า คุณยัง ไม่ได้รับความชัดเจนจากคนรักนะคะ เห็นไหมเขายังไม่มีคำตอบที่ดีให้กับคุณนะ เหมือนกับว่าเขาหันหลังให้คุณนะคะ ส่วนคุณก็ยืนกอดอกรอคำตอบจากคนรักอยู่นะ ว่าจะเอายังไงนะคะ แต่ภาพไพ่ คุณยังไม่สามารถได้รับคำตอบที่ดีจากเขาได้นะคะ แสดงว่ายังไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ยังต้องรอไปก่อนนะคะ สรุปก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ ความรักของคุณในหลายคนอาจจะมีปัญหาเข้ามานะคะ มีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆที่คุณจะต้องเตรียมพร้อมรับมือนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณต้องการความรักความเข้าใจนะคะ เริ่มต้นกันใหม่ เห็นอกเห็นใจกัน แต่ด้านอนาคตบอกได้เลยว่าคุณจะต้องทำใจปล่อยวางนะคะ และสิ่งที่ได้รับก็คือ รอเขาคนนั้นไปก่อนนะคะ รอความชัดเจนนะ เพราะว่าภาพไพ่ในขณะนี้เขายังไม่มีคำตอบที่ดีให้กับคุณนะคะ บางคนอาจจะคบหาดูใจกับคน ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม แล้วก็คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่า สำหรับคนโสดและคนโสดพ่อแม่ไม่ ความรักในครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะมีใครใหม่ๆเข้ามาไหม คุณสามารถเลือกได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามองภาพไพ่อะในหลายคนอาจจะยังไม่เปิดใจก็ได้นะ แต่อันนี้มาดูซิว่า จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไหม จะได้พบเจอคู่แท้ถูกใจหรือเปล่านะคะ สำหรับคนโสดได้อัศวินถือดาบนะคะ แล้วก็เด็กถือดาบนะคะ แล้วก็9เหรียญนะ มองว่าคนโสดมีคนเข้ามาอยู่นะ ธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ แต่เหมือนกับว่าเข้ามาคุณก็ยังไม่ถูกอกถูกใจนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกมากเลือกเยอะอยู่นะ เหมือนกับว่าคุณยังอยากอยู่เป็นโสดมากกว่านะ ลักษณะเหมือนกับว่าคุณรักอิสระภาพเสรีภาพนะคะ ยังไม่ต้องการผูกมัดผูกพัน อยากจะอยู่เป็นโสดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ สำหรับคนโสดนะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะรอคนที่ใช่ แล้วก็เหมือนกับว่า มาในเวลาที่เหมาะสมมากกว่านะคะ แต่นี้มาดูซิว่าไพ่แนะนำออราเคิลจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะมีอะไรแนะนำไหม หรือว่ามีอะไรที่ต้องแก้ไขหรือเปล่านะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ มองว่าในหลายคนอาจจะมีเรื่องงอนๆกันไปนะคะ มีเรื่องขัดใจห่างไกลกันหรือว่ามีปัญหากัน คนรักของคุณเขาจะกลับมาง้อขอคืนดีนะเพราะเห็นภาพไพ่เห็นไหม เหมือนกับว่ามีผู้ชายมาขอคืนดีนะ เหมือนกับว่าเรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะ เหมือนกับว่าใจเขายังรักคุณ หรือว่ายังมีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณอยู่นะคะ เขาจะมาง้อคุณนะ แต่เหมือนกับว่าคุณน่ะโกรธเขาไม่พอใจเขาแล้วก็ยังงอนเขานะคะ ส่วนภาพไพ่ใบนี้นะ มองว่ามีการกลับมานะ แต่การกลับมาของเขาคนนั้นอาจจะไม่ยั่งยืนจีรังนะคะ ยังไม่จีรังยั่งยืนเท่าไหร่ อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ เขาอาจจะมาง้อ อาจจะติดต่อกลับมาหาคุณ แต่มองว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นนะคะ และเขาก็ไปอีกนะ เหมือนกับว่าอาจจะมาแล้วก็ไปอีกนะคะ แต่อันนี้มาดูซิไพ่ใบสุดท้ายเป็นเช่นไร แนะนำว่าให้คุณเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ เพื่อหนุนนำความรักดีๆนะ เหมือนกับว่าคุณน่ะ มีวิบากกรรมเกี่ยวกับความรักนะคะ จะต้อง ถือศีลหรือไม่ก็ หมั่นทำบุญทำกุศลเยอะๆนะคะ ว่าได้ไพ่พระถึง2ใบเลยนะคะ การทำบุญทำกุศลนะ และอย่างหนึ่งก็ได้จัดเม้นแล้วก็กงล้อนะ แสดงว่าความรักในหลายคนอาจจะมีวิบากกรรมในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีความรักที่ติดขัดบ้าง แต่ทุกอย่างจะกลับมาดีเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ เหมือนกับว่าจะต้องเป็นไปตามคลองคองธรรมที่ถูกต้องนะคะ ทุกอย่างก็จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะ ยังไงแม่หมอก็เอาใจช่วยให้สู้ๆกันต่อไปนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ